สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนเขียนแอปพลิเคชันนะครับเทรดของ IQOPTION นะครับ ก็เป็นหัวข้อใหม่นะครับที่แยกออกมานะครับ ก็โดยปกติก็จะมีสอนในเรื่องของการเขียนแอปพลิเคชันนะครับด้วย Kivy นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหัวข้อหนึ่งก็คือการเขียนแอปพลิเคชันนะครับด้วย KIVYMD นะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ แต่ว่าลักษณะการเขียนโค้ดนะครับต่างๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับผม แต่ว่าตัว MD ค่อนข้างที่จะมีเครื่องมือหลากหลายนะครับ แล้วก็ การออกแบบนะครับค่อนข้างที่ออกมาสวยงามนะครับ ดังนั้นก็เลยแยกออกมาอีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็นสอนเขียนแอปนะครับด้วย KIVYMD นะครับผม ก็ อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า เราจะใช้งานมันยังไงบ้างนะครับ มันจะแตกต่างจากของเดิมไหมนี่นั่นนะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ Python MD โอเค ก็ทีนี้พูดถึงนิดนึงนะครับ ในตัว KIVYMD เนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีเครื่องมือหลากหลายนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีคำสั่งโดยเฉพาะของเขาเนี่ยนะครับหรือก็คือชื่อพวกชื่อเครื่องมือนะครับ หรือพวกโค้ดต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดเราต้องการที่ปรับแต่งรูปแบบต่างๆนะครับ ผมอาจจะสอนได้ ไม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ได้ทั้งหมดนะ ก็ดังนั้นถ้าเกิดใครอยากได้รูปแบบไหนสามารถเปิดเอกสารของ MD ดูได้นะครับ ก็พิมพ์ใน Google ว่า KIVYMD นะครับ แล้วก็ Welcome to KIVYMD นะฮะ แล้วก็มาที่หัวข้ออันที่ 4 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องมือให้ เราจะเห็นว่ามันมีเยอะเลย อย่างเช่นตัว button เนี่ยนะครับ กดเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีรายชื่อนะครับ button ชื่อเครื่องมือขึ้นมานะครับ เยอะแยะไปหมด button แบบไอคอน button แบบรูปภาพก็ได้ button แบบ เป็น fill ก็คือจางๆนะครับ เราสามารถเล่นกับมันได้หมดเลยนะครับ มีหลากหลายรูปแบบนะครับ เราก็สามารถมาดูได้นะครับ แล้วก็ดูพวกเครื่องมือนะครับคำสั่งต่างๆ ต้องใช้แบบไหน ถ้าเกิดต้องการให้ button เป็นวงกลมวงรีนี่นั่น แล้วก็ เราก็มาดูโค้ดได้นะครับ ก็เป็นเอกสารนำทางนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ที่ผมสอนอยู่ก็คือมี Kivy แล้วก็ KIVYMD 2 ตัวเนี้ย2ตัวนี้มันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าแยกออกมา ทีนี้ basic สำหรับ Kivy โดยเฉพาะหรือว่า basic สำหรับ MD KIVYMD โดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวทำแยกภายหลังนะครับ ตอนนี้ก็ยังเน้นหัวข้อในเรื่องของพวกเทรดอยู่นะครับ พวกเทรดต่างๆนะครับ ดังนั้นก็สำหรับสิ่งที่มันเป็นพวก basic Python หรือว่า basic Library ของ Python เนี่ยก็จะ ยังมีน้อยอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดเริ่มในเรื่องของเทรดเริ่มตันขึ้นมา ก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยทำออกมาให้นะครับ ก็ไม่ได้เปิดคอร์สใหม่นะ ก็ยังอยู่ในคอร์สเดิมนี่แหละนะครับ อัปเดตให้เรื่อยๆ โอเค เปิด PyCharm ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เรามาเรียนรู้ basic กันก่อนนะครับ เนื่องจากผมยังไม่ได้ทำ basic ขึ้นมาให้ ดังนั้นเราก็จะต้องมาเริ่มเรียนรู้ใน basic ภายใต้หัวข้อตรงนี้ไปกันนะครับ โอเคสำหรับคนที่กระโดดมาเรียนที่หัวข้อนี้เลยเนี่ยนะครับ แนะนำว่าให้เรียน basic ให้เรียนที่หัวข้อตัวสร้างแอปพลิเคชันนะครับ IQOption เนี่ย ด้วย Kivy ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเรียนตัวหัวข้อสร้างแอปพลิเคชันนะครับ IQOption ด้วย KIVYMD อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมอาจจะไปค่อนข้างไว เพราะว่าพื้นฐานต่างๆเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว Kivy เลยนะครับ แต่ว่าก็จะมาเน้นย้ำในเรื่องของความสามารถว่าเราถ้าเกิดเราต้องการเป็นแบบนี้แบบนี้จะต้องเป็นแบบไหนนะครับ อันดับแรกเรามาดู basic ก่อนทบทวนกันนิดนึงนะครับ ก็ใช้เป็น from นะ KIVYMD นะครับ .app import md app นะครับ ใช้แบบนี้ ถ้าเกิดเป็นของ Kivy ก็เป็น from kivy app import app เข้ามานะครับ อันนี้ก็ใช้เป็น md app นะ โอเค ทีนี้ในการใช้พวกเครื่องมือนะครับ ก็จะใช้เป็น Kivy นะครับ Kivy md นะครับ .uix นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากได้อะไรก็อย่างเช่นตัว button แล้วก็เป็น button แบบนี้เข้ามานะครับ ไม่ต้องมี md button แต่เวลาเรา import นะครับ import เข้ามาเนี่ยต้องใช้เป็น md นะครับ ว่าถ้าเราอยากได้แบบไหน พวกนี้ก็มีนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าถ้าเกิดเป็น ความสามารถอันนี้นะครับ มันจะเป็นแบบไหน แล้วก็ไปดูในเว็บได้ เพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราอยากได้หลายตัวนะครับ ภายใต้ตัว md button เราก็ดึงออกมาได้นะครับ แบบนี้ โอเค ถ้าเกิดเป็นแบบอื่นๆก็เหมือนกันนะ อย่างเช่น from kivymd.uix นะครับ label label import นะครับ md label แบบนี้นะครับ โอเค ก็คร่าวๆนะครับ ก็มันยังทำงานร่วมกันอยู่นะ บางในเรื่องของคำสั่งก็ยังทำงานร่วมกันอยู่นะครับ เราสามารถ from Kivy เข้ามาร่วมใช้งานได้นะครับ อย่างเช่น box layout หรือว่า md box layout นู่นนั่นนะครับ โอเคครับ ทีนี้พวกนี้ก็เป็นพวก import ในเรื่องการใช้งาน นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่า Kivy เราสามารถเขียนโค้ดนะครับภายใต้ไฟล์เดียวได้เลย ก็คือไฟล์โปรแกรมของเราคือไฟล์ .py เนาะเราก็สามารถเขียนเข้าไปนี้ได้เลย หรือจะไปเขียนเป็นไฟล์ .kv โดยภาษาของ Kivy ก็ได้นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่นี้เป็น basic เริ่มต้นดังนั้นก็จะมาดูในเรื่องของการเรียกใช้งานก่อนคร่าวๆ ให้เราเข้าใจว่าเราต้องเขียนโค้ดประมาณนี้ โครงสร้างประมาณนี้ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะเรียกใช้งานในเรื่องของ เครื่องมือต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้ก็จะต้องมีคลาสเราก็ต้องสร้างคลาสขึ้นมานะครับ ผมก็ตั้งชื่อเหมือนเดิมนะฮะ my app นะครับ แล้วก็นำ md app เข้ามาใส่นะครับ นำ md app เข้ามาใส่เข้าไป อันนี้ก็เป็น dev นะครับ build เหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ที่สร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะ แล้วทีนี้ก็ pass ไปก่อนนะครับ if ตัวนี้ก็นำเข้ามานะครับ แนะนำว่าให้นำเข้ามา โอเคแล้วก็ my app นะครับอย่าลืมวงเล็บเปิดปิดด้วยนะครับ ตัวนี้เราชอบลืมกันนะครับ ก็ใส่เป็น dot run เข้าไป ทีนี้ในการเรียกใช้งานฟังก์ชันนะครับเรียกใช้งานเครื่องมือก็ง่ายๆเลยนะครับ เหมือน basic ของ EP 1 ของ EV ของ Kivy เลยนะครับเราก็ต้องใช้คำว่า return นะครับ return อะไรออกไป อย่างเช่น return ตัว md นะครับ md ตัวนี้ เข้ามานะครับ แล้วก็วงเล็บเนาะ text เท่ากับ เอาเป็น submit แล้วกันนะครับ submit แบบนี้ ลองกด run ขึ้นมาปุ๊บทีนี้เราจะเห็นว่าปุ่มกดนะครับ มันไม่ได้อยู่ เหมือนของ Kivy นะถ้าเกิดเรา return ของ Kivy ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเต็มๆเลยนะครับเราก็จะเป็นแบบ ตัวปุ่มกดก็อยู่ตรงกลางนะครับ แต่ที่มันอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็ใช้คำสั่งที่เราคุ้นเคยกัน ก็ pos นะ hint เท่ากับนะครับ string dictionary center y 0.5 นะครับลองตัวเดียวเข้ามาก่อน เอาแกน y เข้ามาก่อน โอเค ทีนี้ปุ่มกดก็มาอยู่ตรงนี้เราก็ต้องใช้แกน x ด้วย <laughs> แกน y แนวตั้งนะ แกน x แนวนอน โอเค 0.5 เหมือนกัน y ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็น x เพิ่มอีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ จะไม่เหมือนทีนี้จะไม่เหมือน Kivy แล้ว Kivy เราใช้แค่ตัวเดียวเนาะ โอเคนะครับเราก็จะได้ปุ่มกดมาแล้ว แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ในการเรียกใช้เครื่องมือ ถ้าเกิดเราอยากใช้เครื่องมืออื่นเราก็แค่เนี่ยครับตอน return เข้ามา เรียกใช้งานเครื่องมืออื่นๆนะครับก็จะมีหลายแบบนะ ก็ไปดูในเอกสารได้นะครับ อย่างเช่นตัว button เราต้องการแบบไหน อย่างเช่นเอาแบบของเขาแล้วกันมาดู เอาแบบนี้ แล้วก็ md ตัวนี้ rectangle md r e float button ตัวนี้เข้ามา อันนี้คือการเรียกใช้งานพวกเครื่องมือต่างๆนะ ที่มีอยู่ของ Kivy ที่เราเรียกใช้งานเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราถูกใจพวกปุ่มแบบไหนหรือว่าความสามารถของเครื่องมือแบบไหนนะครับ เราก็มาดูได้มันก็ส่วนใหญ่มันจะเน้นไปที่ความสวยงามนะครับ ว่าเราอยากได้แบบไหน เป็นแบบมีไอคอนติดมาด้วยหรือเปล่า เป็นแบบจางๆหรือเปล่า กดแล้วมันเด้งๆหรือเปล่า หรือแบบวงรีวงกลมก็ทำได้หมดนะ เราสามารถปรับองศาได้พวกนี้นะครับ มีหลากหลายเครื่องมือทำไปแบบกดมาแล้วมีคล้ายๆเหมือน dropdown หรือว่า pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ก็ทำได้นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเน้นพวกความสวยงามแล้วนะฮะ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ โอเค ก็ basic ก็ประมาณนี้ก็สรุปโดยคร่าวๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตัวฟอร์ม KIVYMD นะครับ ในรูปแบบโครงสร้างโค้ดก็ยังคล้ายๆเหมือนตัว Kivy อยู่นะครับ แต่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของคำสั่งนะครับ หรือว่าชื่อคำสั่งนะ แตกต่างกันที่ชื่อคำสั่ง นะครับ ก็จะต้อง from KIVYMD app import app import md app เข้ามา ส่วนในเรื่องของเครื่องมือนะครับ ก็ยังใช้เป็นตัว UIX นะครับ dot ด้วยตัวตามด้วยชื่อเครื่องมือของเราที่เราต้องการนะครับ แต่ในส่วนของ import นะครับ ก็จะใช้เป็น md เข้ามานะครับ md นำหน้าแล้วก็ตามด้วยชื่อเครื่องมือนะครับ โอเค ครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เครื่องมือนะครับตัว KIVYMD เบื้องต้น เดี๋ยว EP หน้านะครับ ก็จะเริ่มในเรื่องของการสร้างฟอร์มแล้วนะครับ ฟอร์มหน้าโปรแกรมมีปุ่ม text input 2 อันนะ user password แล้วก็มีปุ่ม label กด login แล้ว EP ถัดไปก็คือกด login แล้วก็เด้งไปหน้าอื่นนี่นั่น ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสร้างเป็นแอปพลิเคชันบอทตัวไหนบ้างนะครับสำหรับ EP ที่แล้วเราก็ทำเป็นแอปพลิเคชันตัวบอทเทรดตามสีแท่งเทียนไป เดี๋ยวสำหรับตัว kiwi.md ก็เดี๋ยวทำให้มันแตกต่าง ก็เดี๋ยวมาดูตัวบอทตัวอื่นกันว่าเราจะทำแบบไหน อาจจะเป็น RSI RSI overbought oversold หรือเปล่า หรือว่าจะเป็น SMA ตัดกันหรือ EMA ตัดกันแบบง่ายๆนะครับประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ